สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายไทยเศรษฐ์ศรีนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในรถยนต์มาฝากพี่ๆกันนะครับ เด็กถือเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ วัยที่กำลังเติบโต และวัยที่ควรต้องดูแล เฝ้าระมัดระวังอย่างใกล้ชิด เพราะอุบัติเหตุ หรือเรื่องไม่คาดฝันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ผมมีวิธีการเอาตัวรอดเมื่อเจอกับสถานการณ์ติดอยู่ในรถยนต์กันนะครับ 1. การบีบแตร สามารถกดให้เกิดเสียงได้ สิ่งแรกที่ควรทำคือ ไปยังพวงมาลัยรถเพื่อบีบแตรขอความช่วยเหลือ อาจบีบลากยาว เพื่อเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือ 2. การปลดล็อกรถ แน่นอนว่ารถแต่ละคันจะมีรูปแบบการปลดล็อกภายในรถที่แตกต่างกันออกไป โดยสอนให้เรียนรู้วิธีการปลดล็อกรถในแบบต่างๆ จะได้สามารถเปิดออกมาด้วยตัวเองได้ หรือหากประตูรถมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมาก ไม่สามารถเปิดประตูออกเองได้
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ทั้งหมด ก็จะสามารถช่วยแง้มเพื่อตะโกนขอความช่วยเหลือได้ 3. การเปิดไฟฉุกเฉิน หนึ่งสิ่งที่สามารถดึงความสนใจจากคนรอบข้าง เพื่อเป็นการขอความช่วยเหลือ ในกรณีติดอยู่ในรถ สามารถเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินภายในรถได้ เพราะเป็นสัญญาณที่สามารถกดเปิดได้ แม้ไม่ได้สตาร์ทรถอยู่ก็ตาม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับวิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ เมื่อติดอยู่ในรถยนต์พี่ๆสามารถนำไปปรับใช้หรือสอนน้องๆ เด็กเล็กๆ กันได้นะครับ ขอบคุณครับ